สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับแพรวไฟขายอีกเช่นเคยนะจ๊ะคุณลูกค้า วันนี้นะคะแพรวก็จะพามารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะ Isuzu d-max นะคะ รุ่น Highlander นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ สเปคแคปนะจ๊ะ โฉมตัว Z นะคะ คันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะจ๊ะที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าสาวก อีซูซุ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมด้านหน้านะคะ ไฟสวยเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะจ๊ะ ก็สามารถโทรหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบนะคะ อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ รีบโทรเข้ามาจองทางออนไลน์กับแพรวได้นะคะ แพรวก็มีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้ามากมายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นขับฟรี สี่สิบห้า วันนะจ๊ะคุณลูกค้า แล้วก็แถมฟรี จี พี เอส ให้ หนึ่ง ปีนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็บัตรเติมน้ำมันอีก หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ หากท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องนะคะกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะจ๊ะ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะจ๊ะ แพรมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะจ๊ะคุณลูกค้า สำหรับเรื่องอาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าข้าราชการนะจ๊ะ รับเหมาก่อสร้าง อาชีพตัดไม้ ขับรถบรรทุกก็สามารถออกรถที่ v 88 ได้นะจ๊ะคุณลูกค้า ที่เรานะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะจ๊ะอ่าตัวนี้นะคะ ภายในสวยมากนะคะ จะเป็นสีดำล้วนนะคะ ภายในจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กให้หนึ่งคู่ด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลย สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรวติดต่อกลับไปนะจ๊ะ หรือว่าอยากจะดูรีวิวเป็นรถคันไหนรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะ ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะจ๊ะ คุณลูกค้าตั้งแต่ แปดโมงครึ่งเลยนะคะ จนถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ คุณลูกค้า ที่ v 88 ของเรานะคะ ช่วยทุกคันดังทุกเคสแน่นอนนะจ๊ะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับ อีซูซุรุ่นนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ รุ่น space cab นะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ หากลูกค้าท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้า ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ โทรหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะจ๊ะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะแพรวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากดูคันไหนสนใจรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะคุณลูกค้า และอย่าลืมกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ